อาจารย์ แต่นมัสการอาจารย์วันนี้หวยจะออกโยมก็ขอเลขหวยค่ะอาจารย์
อ๋อโยมขอหวยเหรอ
ค่ะ
โยมพระให้หวยไม่ได้นะ พระให้หวยนี่ถือว่าเป็นบาป เพราะว่าหวยเป็นอบายมุข เป็นการผิดศีลเป็นการยั่วย้อมมอมเมา ทำให้โยมลุ่มหลง อยู่แบบไม่พอเพียงเป็นหนี้เป็นสินกันบานตะไทย โยมรู้จักหวยไหมหวยคืออะไร โยมรู้ไหม
ก็ยังไม่เข้าใจค่ะก็คือว่าถ้าถูกรางวัลนะมันจะรวยค่ะอาจารย์
อ่า อ๋ออยากรวยเหรอ
ค่ะ
เออแต่ส่วนใหญ่จะซวยนะโยม หวยคือหอหายนะ จะเจ๊งจัด หวยคือวอวิบัติจะขัดสน หวยคือยอย่อยยับจะอับจน หวยคือปล้นความสุขจะทุกข์ใจเพราะฉะนั้น โยมเล่นหวย มีแต่ซวยนะไม่รวยหรอก นะ ถ้าโยมเลิกหวยได้เนี่ย โยมจะเป็น เศรษฐีหมายความว่าเป็นผู้อยู่แบบพอเพียง นะเป็นผู้ที่รวยบุญ รวยความสุขรวยน้ำใจ อะหวยยัง ปรมัง สุขัง การเลิกเล่นหวยได้เป็นสุขอย่างยิ่งโยม นะถ้าโยมเลิกเล่นหวยเนี่ย โยมจะมีความสุข มีความเจริญอย่างแท้จริง อ่าเป็นไงโยม เข้าใจไหม
พอเข้าใจค่ะ
เข้าใจไหมว่าหวยคืออะไร
ถ้าเราเลิกเล่นหวยแล้วก็มีเงินทองเก็บไว้อย่างนี้
อ่าอยู่แบบพอเพียงนะ ดีกว่านะถ้าเราเก็บเงินเราประหยัดเนี้ย เราก็จะนะเราก็จะอยู่ได้ไม่ต้องไปพึ่งหวยแล้ว นะเราพึ่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิไม่ใช่หวยยังสรณังคัจฉามินะหวยไม่ใช่ที่พึ่ง นะที่พึ่งของเราคือพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะโยมนะ อ่าขอให้โยมเลิกเล่นหวยแล้วโยมก็จะพบกับความสุขความเจริญนะที่แท้จริง สาธุ อนุโมทนา